สูตรใหม่ครับสูตรใหม่ ถอนขนไก่ ไม่ต้องต้มน้ำนะครับบ่าวรัก จัดให้ ไก่จุ่มน้ำ เนี่ย ตกลงไปกับไก่เลยว่า สูตรใหม่ครับ อยู่ป่าเอาขึ้นมาไม่เอายากกูว่า
โอ้นี่ไปใส่ได้
อืมกูว่าเอายาก
อืม
สูตรใหม่
อืม
นี่ บางนี้จัดให้นี่
อืม ว่าเบิ้ง
โอ้กูว่า ไอ้เบิ้งมันไอ้เบิ้งอยู่แล้วกูว่ามันนี่เป็นประโยชน์บุดู
เออมึงว่าเบิ้ง
งอเบิ้งนะครับ เอาฮัลโหลเดี๋ยวถ่ายคลิปอันนั้น
เอามีเร็วจังไหนไฟยังบ่ได้เลย รอเบิ้ง
พานตู้ครับพานตู้พานตู้กับพานหมอยืนคู่กัน อีพานตู้อีพานหมอ
อืม
ไฟซ้ำนี่นะโบลุกไม่เหนียวลุกซ้ำเลย
เดี๋ยวให้มันเป็นนั่นไหมโอ้เดี๋ยว
เหลียว โง่กูยอมพุ่นเมืองเมืองครับมันว่าไฟบุลุก ไม่เอาลุกขนาดไหน
เอาไม่กิ้งออกลูกเลย
เออ มันลุกเอาลักเอ้ยมามา
เอาไปรีวอร์ดก่อน
หมดดอก
มา
ฝางเลยบอกคักเว้ย
เฮ้ยนี่บ่ครับ เฮ้ ย่างถอยหน้าถอยหลังนี่แล้ว นะครับเดี๋ยวไกลแล้ว เบิ่งสูตรใหม่ได้ไปเลยเนี่ย ว่าตกสะนี่นี่
ไม่ละ
สูตรใหม่สูตรใหม่ สูตรขี้ข้านมันไม่สูตรอย่างนอกสูตรขี้ข้านเบียหม้อ โอ้ โอ้มึงบ่ต่อใส่ไฟก็ถอดออกวะกูว่า หลัก
จะหมออย่าง
โอ้โหครับนี่ บ่ต้องต้มน้ำนะครับนี่ กี้บัดหมูเลย มึงไปเอาสูตรมาใส่ มึงเอาสูตรมาใส่
เอามีหรอเว้ย
ฮะ
มีไหมเว้ย
สูตรนี้นะเมียหนีมาสูตรดีกว่า
มีดอก
มีสองเมียแล้วดิ
ย้อนย้อนมึงต้มน้ำตอนคนเนี่ยเมียหนี เอ้น่ะ
สุดเด็ดสุดเด็ด
สูตรเด็ด
เออ
โอ้แม่นบ่เนาะกูว่า
เนี่ยไปซื้อแอร์มาให้เสียว่ามี
นะครับยังบ่ได้เด้อนี่ รอแป๊บหนึ่ง ทางดากบ่ใส่ดิหัวหน้า ออกแล้วบ่
ยัง
โอ้ออกคักเนาะ
บอกฮะ
มึงเอาน้ำใส่ถังมาลำเด้อ
ชาวบ้านกิจไก่ครับ
มันต้องจุ่มเรื่อยกว่า
อืมคนใหม่บัด เส ที่นี่ อู้ออก อืมนู่นน่ะ ออกคักครับนู่นน่ะ
โอ้ยดีจ้ะ
กัดเขียวดึงเลยเว้ย เฮ้ยออกเนี่ยมึงบ่ต้องมึงบ่ต้องเอาใส่ไฟดอกกูว่า
มันเป็นหยัง
ออกคือเก่า
ไม่ได้ออกแหงเลยเด้อหรอ
เฮ้ยมากัดเขียวดึงปะนี่
กระเทียมเส
เฮ้ย นี่นะครับ โอ้แม่นบ่เนาะ
นี่โมเมนต์
ล้นบ่ที่นี่ ล้นบ่
หึ
ล้นบ่
รุนตัวอย่าง
อืมตัวน้อยเท้มันอีพออิ่มเลยวะ
หึ
หึ
ไม่รู้เลย
คือบ่ตัวใหญ่กว่านี้วะ หึ
ออกบ่
โอ้ออกอีหลีครับนี่ ถอนเอาเลย บ่ต้องล้นหรอก
บ้าดิไม่ได้ออกแหงดิ
หึ แม่นบ่ล่ะ
เอา
อื
ตัวยัง
ม
ตัวได้ตัง
นี่ได้นายพรานเด้อนี่ หึ โอ้ออกอีหลีครับ
หันออก
อืม เลี้ยวเหรอ เลี้ยวบ่รู้เหรอ อืมมีเลี้ยวแล้วครับนี่ เหลืองหุ้ยเลยมัน ไปลักไผมาไว ลักไก่เข้ามาแล้วครับว่าขาวอยู่หรือ ขาขึ้นหน่อยเถอะ
หึ
ขาขึ้นหน่อยเถอะ
อ๋อ
หน้าคนเฮ็ด ล้นนะหัวหน้าพอลอง
ได้ขาไม่ขาที่ว่ารักกัน
ไหน
เนี่ยนี่ ขาชุ่มบอก
ถอนแล้วเราก็เอามาลนนะลนไฟ เอาคนน้อยออก มือฉมัง ของทีมงานเลยครับนี่
หากินมันมา
อืมหากินมันหมันบ่
หากินตัวเขา
คู่ปรับไปแล้ว คู่ปรับไปดีแล้ว ใหญ่ไปคือพี่ใหญ่
อาบน้ำคุก
ฮะ
อาบ
เฮ็ดใส่เฮ็ดตรงนี้เลยดิ
เย้
ฮะ นี่เฮ็ดตรงไหน ฮะ
เอา ล้างคนนี้
มึงละเฮ็ดอ่ะ
โอ้ เดี๋ยว มาใส่
โยนลงใส่ ฮะ
ล้าง กูหนังบอกเลยแม่ง
พอแล้วมามา เดี๋ยวครับเฮ็ดไอ้ ไก่ก่อนนะครับ เดี๋ยวอย่าง เดี๋ยวรอเบิ่งตอนต่อไป ล้างล้างล้าง
คือบอกหนาตัวนี้จุ่มหลุด
อืมพังอ่ะ
งานนี่นะ
นี่ล้างคือเก่าดิ ยังดีซ้ำถือไฟแล้ว น่ากินซ้ำเมื่อกี้ตัวย่อยของอย่างเงี้ย
ไปไปไป
เดี๋ยว
โอ้หนัง
พาไก่ก่อนนะครับ
มัน
เอาครับนี่ แวะแล้วนะครับย่างลูกทุ่งลูกทุ่ง ไม่หวกนี่ บอกเตือนหน่อย อีกหนึ่งชั่วโมงเจอกันครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงเบิ่งไหมนะครับหนึ่งชั่วโมง นอนรอละทีมงาน เปใครเปมันเลย ใครไม่เปก็นอนขี้ดิน <laughs> ทีมงานรอกิน พี่ใหญ่ไม่มาเราออกจากแก๊งไปแล้วพี่ใหญ่เดี๋ยวไอ้เรื่องคนไล่พี่ออกจากแก๊งนี่ บอกแต่เพื่อนเพื่อนเด้อดิเด้อเดี๋ยวคนบอกเพื่อนนะ <laughs> บอกเพื่อนพี่ใหญ่อ่ะ ติดตามครับอีกหนึ่งชั่วโมง สุก ครับเหลียงละเหลียงละ เหลียงครับ อีกนาที เอาเดี๋ยวชิมกันตับ ฮะ เอา เดี๋ยวตับไปชิมกันนะครับ ไก่เหลียงละ อีกประมาณห้านาทีได้กินไก่สิบนาทีนะ เดี๋ยวชิมตับกันนะครับเนี่ยมักตับมักตับ คนมักตับครับ มาแล้ว แม่นบ่ แม่นเสียงเบาอยู่ไหนวะตัดอันนี้ให้เนี่ยไปอย่างรัก กันกล้วย รัก
อืม
ตัดกล้วยดู ดู นี่นี่ต้นนี่ ครับ
อยากกินรส
เดี๋ยวซิมตับกันนะครับ
รสแค่หน่อยเดี๋ยวนึง
เราก็ตัดมาไว้ให้เขานะ
เห็นอยู่
นี่มีด นี่มีด นี่ต้นนี้ กล้วยเขียวด้วยนี่ต้นนี้ ได้บ่กล้วยเขียว ซิมตับนะครับ ตัดมาหน่อยที
โอ้ยจับโทสองนิ้ว
จิ้มเนาะกินหัวใจมึงอะ ฮะ หัวใจจะได้พองโตไง ฮะว่ากินเลย เราซิมตับนะครับ แซ่บๆ อืม อร่อยมากนะครับ ครับ สุกแล้ว บรรเลงได้บรรเลงบรรเลงสุกยัง
ถึงแล้ว
เออโอเค สุกแล้วครับ ไปเอาไป โยนในโยนในป่า สุกแล้วนะครับกินได้ เออ อย่างอุ้ยเลยนี่นี่หมุนหมุนหมุน
อืมอืม
ไหนมันคือมืดเหรอวะ
อืม
หมุนเออหมุน โอ้โหครับสุดยอดอย่าคนเฮ็ด ผ่านตู้ ผ่านหมอก นะครับ
แก
กินนะครับ
ครีมครีม
ฝากติดตามด้วย มอนหาชาแนลนะครับ สวัสดีครับ
ตัดเลยอาม อื่นเอา
อืมดึงออกที่นี่ แซ่บๆเหมือนกันนะครับ
เนี่ยมันติดหลายบาดมือมึงนะ
ว้ายฮ้อนวะ
เอาก็หอดมือแท้เนาะ